รีวิว CMF Headphone Pro หูฟังที่เปลี่ยนแบบได้และเสียงดีราคาประหยัด ต้องลองสดู หูฟังที่เปลี่ยนแบบได้และเสียงดีราคาประหยัดคือคำอธิบายที่เหมาะสมสำหรับ CMF Headphone Pro หูฟังที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่แตกต่าง และน่าสนใจวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจคุณสมบัติและความสามารถของหูฟังนี้ที่มีราคาที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เริ่มต้นด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์หูฟังมีรูปแบบโค้งมนแบบดั้งเดิม แต่มีการเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ด้วยการเลือกสีและสร้างลุคที่เป็นของตัวเองได้แก่สีเขียวเหลือง สีเทาเบา และสีเทาบาน ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีฟองน้ำครอบหู e-cushions ได้เพื่อปรับแต่งตามสไตล์ของตัวเองตัวเครื่องมีฝั่งซ้ายที่มีไมโครโฟน สอง จุดช่องเสียบ auxiliary ปุ่มเปิดปิด pairing และ Energy Slider ที่สามารถปรับระดับเบสและเสียงแหลมได้ฝั่งขวามีปุ่มปรับระดับเสียง พร้อมกดสั่งงาน ปุ่ม Quick Access และ ยู เอส บี ซี การสวมใส่หูฟังนี้ทำได้ง่าย และน้ำหนักเบามีการออกแบบให้เป็นแบบทรงมน และมีการปรับระดับขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายคุณภาพเสียงของ CMF Headphone Pro มีความโดดเด่น เพราะใช้ไดรเวอร์ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และรองรับ เอ ดี ซี ทำให้รองรับ Hi-Res Audio Wireless ที่ทำให้เสียงออกมาที่ดีและเต็มไปด้วยความลึกซึ้ง แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ที่ดีที่สุด หูฟังนี้ยังมีเทคโนโลยี Personal Sound Profile จาก Audiodo ที่จะทดสอบการได้ยินของคุณในเวลา สาม นาทีเพื่อปรับจูนเสียงให้เหมาะกับหูของคุณ โดยเฉพาะและโปรไฟล์นี้จะถูกบันทึกไว้ในตัวหูฟัง โดยตรงทำให้คุณได้ยินเสียงที่เหมาะกับตัวเองอย่างแท้จริง ระบบตัดเสียงรบกวน หรือ เอ เอ็น ซี Adaptive Noise Cancellation ของ CMF Headphone Pro ก็มีความโดดเด่นอีกด้วยทำให้ลดเสียงได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และสามารถปรับระดับการตัดเสียงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมได้ทำให้คุณสามารถได้ยินเสียงที่คุณต้องการและลดเสียงรบกวนที่ไม่ควรได้ยินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดหูฟังนี้ยังมีโหมดเสียงรอบทิศทางที่จำลองประสบการณ์เหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ หรือคอนเสิร์ต ซึ่งแนะนำว่าควรเปิดใช้กับเนื้อหาที่เหมาะสมเท่านั้น เช่นฟังเพลงหรือดูหนัง ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการคือคำสั่งเสียงที่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายคุณสามารถใช้ ChatGPT แค่กดปุ่มเดียว ก็สามารถทำได้และยังมีปุ่มต่างๆที่ปรับระดับเสียงและตั้งค่าระดับความแหลมหรือเบสได้ด้วย Energy Slider ที่ตั้งค่าผ่าน Nothing X Application แบตเตอรี่ของ CMF Headphone Pro มีความจุที่น่าตื่นตาตื่นใจคือใช้งานได้นานถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมง เมื่อปิด เอ เอ็น ซี และ ห้าสิบ ชั่วโมง เมื่อเปิด เอ เอ็น ซี ทำให้คุณสามารถใช้งานได้หลายวันหรือสัปดาห์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว ซึ่งเหนือกว่าหูฟัง Nothing รุ่นพี่ที่ทำได้ แปดสิบ สามสิบห้า ชั่วโมงทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีและประหยัดเวลาและเงิน สรุปแล้ว CMF Headphone Pro เป็นหูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่ดี และความสะดวกสบาย ในการใช้งานมีความโดดเด่นในด้านเทคโนโลยี และความสามารถในการปรับเปลี่ยนเสียงตามความต้องการของผู้ใช้ด้วยราคาที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาททำให้เป็นตัวเลือกที่ดี และประหยัดเงินสำหรับผู้ที่ต้องการหูฟังที่มีคุณภาพ และความสะดวกสบาย แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดคุณสามารถไปลองและสัมผัสคุณภาพของ CMF Headphone Pro ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Nothing ทั่วประเทศ ทำได้เลย คุณคิดว่าหูฟังนี้มีคุณสมบัติที่ดีและสะดวกสบายในการใช้งานไหม มีความคิดเห็นอะไรไหม เกี่ยวกับหูฟังนี้ ชวนคุยกันในกลางคนเลย